เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 1 กรกฎาคม วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของมาคัส แรดฟอร์ดซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมาเพิ่งจะมีอัปเดตที่ว่าเจ้าตัวแจ้งกับสโมสรแอสตันวิลล่าเรื่องความต้องการของเขาที่จะย้ายไปยังสโมสรใหญ่อย่างต่างแดนมากกว่าที่จะเป็นการเล่นที่แอสตันวิลล่าต่อในสัญญาระยะยาวและโดยเฉพาะความสนใจจากบาร์เซโลนาทีมที่เขาต้องการจะย้ายไปเล่นด้วยมากที่สุดจนทำให้ทีมสิงห์พยองตัดสินใจไม่ยื่นข้อเสนอซื้อขาดแรดฟอร์ดเข้าร่วมทีมตามออปชั่นที่แนบไว้จำนวน 40 ล้านปอนด์ล่าสุดในช่วงเย็นนี้นะครับทางดาวิดออนสตีนนักข่าวชั้นนำจาก The Atlantic เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ยืนยันเรื่องนี้ว่ามาคัส แรดฟอร์ดให้ความสำคัญกับการย้ายไปเล่นอย่างต่างแดนมากกว่าถ้าหากว่าเขาต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ทีมผีแดงของเรานะครับยังคงย้ำจุดยืนคือต้องการข้อเสนอซื้อตัวร่วมทีมถาวรเท่านั้นในขณะที่ตัวของแรดฟอร์ดเนี่ยพร้อมจะเปิดรับข้อเสนอยืมตัวหรือแม้กระทั่งการแลกตัวนักเตะแต่ความเข้าใจก็คือแรดฟอร์ดเนี่ยต้องการย้ายไปเล่นยังต่างแดนและก็ต้องเป็นทีมที่แข่งขันเพื่อล่าแชมป์เท่านั้นด้วยนั่นเองครับและในช่วงค่ำวันนี้ครับก็มีรายงานจากคริสเตียนฟอกสายข่าวบาเยิร์นและก็นักข่าวจากบิลสื่อชั้นนำของเยอรมันได้อัปเดตเข้ามาด้วยว่าบาเยิร์นมิวนิกเป็นอีกหนึ่งสโมสรครับที่กำลังจับตาสถานการณ์ของมาคัส แรดฟอร์ดในตลาดซัมเมอร์นี้และก็รับทราบค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการแล้วครับก็คือ 40 ล้านปอนด์หรือว่าตกราวๆ 45 ล้านยูโร รายงานต่อมาของดาวิดออนสตีนครับเป็นอัปเดตความเคลื่อนไหวในดีลของอูโกเอกิติเก้ดาวยิงจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ดูเงียบหายไปในช่วงหลังล่าสุดนะครับทางดาวิดออนสตีนก็เปิดเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการติดต่อกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอีกครั้งแล้วเพื่อสอบถามรายละเอียดของอูโกเอกิติเก้ที่ถูกตั้งค่าตัวไว้ตอนแรก100 ล้านยูโรโดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ยังไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะเซ็นกองหน้ารายนี้เข้าร่วมทีมและก็รวมถึงกองหน้าคนอื่นๆที่อยู่ในลิสต์ของสโมสรในขณะที่ดาวิดออนสตีนเองก็ยังคงพูดเหมือนกับลอรี่วิทเวลนะครับว่าเป้าหมายหลักในตำแหน่งกองหน้ายังคงเป็นวิกตอร์ยูเคเรสดาวยิงตัวเก่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งก็เป็นกองหน้าที่รูเบนอาโมริมอยากจะได้ตัวกลับมาร่วมงานอีกครั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมากที่สุดแต่ว่าตอนนี้ต้องรอดูสถานการณ์ระหว่างนักเตะกับทีมปืนใหญ่ครับว่าจะจบลงยังไงหลังตัวนักเตะยังคงให้ความสำคัญกับการย้ายไปที่อาร์เซนอลมาเป็นอันดับแรกอยู่นั่นเอง มาต่อกันที่ความสนใจของโอลี่วัตกินส์กองหน้าจากแอสตันวิลล่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่แรงขึ้นมาในช่วงค่ำวานนี้หลังทางลอรี่วิทเวลเทียนหนึ่งสายข่าวฝังทีมผีแดงของเรานะได้ออกมายืนยันว่าสโมสรมีการติดต่อกับตัวแทนของแอสตันวิลล่าแล้วเพื่อขอรายละเอียดการย้ายทีมของนักเตะทั้งนี้ครับล่าสุดทางฟลาบิสโอโรมาโนเป็นอีกคนที่ได้ยืนยันถึงความสนใจนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีต่อโอลี่วัตกินส์ว่าเป็นเรื่องจริงครับแต่ถ้าว่าก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทัพผีแดงของเราเนี่ยจะเลือกกองหน้าแบบไหนเข้าสู่ทีมกันแน่จะเป็นกองหน้าประสบการณ์หรือว่ากองหน้าดาวรุ่งเพราะว่าตอนนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับกองหน้าหลายคนเลยครับโดยที่ฟาบิสโอโรมาโนระบุผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอาไว้ว่า เป็นความจริงตามที่ The Atlantic รายงานในวันนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สอบถามเกี่ยวกับออยลี่วัตกินส์โดยที่ยูไนเต็ดได้โทรติดต่อภายใน 2-3 วันที่ผ่านมาเพื่อสอบถามสถานการณ์ของทางออยลี่วัตกินส์ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาอยู่ แต่เราเองก็ต้องรอดูว่าพวกเขาจะตัดสินใจลงทุนกับกองหน้าดาวรุ่ง หรือว่าจะเลือกตัวที่มีประสบการณ์อย่างออยลี่วัตกินส์เข้าสู่ทีมทันที แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาได้มีการติดต่อเพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์และก็เงื่อนไขของดีลนี้แล้ว ความสนใจในตัวออยลี่วัตกินส์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้รับการยืนยันแล้ว ส่วนพวกเขาจะเดินหน้าต่อหรือไม่เราจะได้เห็นกันในเร็ววันนี้แหละ หลังจากนั้นครับฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของไบรอัน เอมเบอโมกับทีมผีแดงเราเช่นกันว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเดินหน้าเรื่องของไบรอัน เอมเบอโมการเจรจายังคงดำเนินต่อไป และผมเข้าใจว่าแฟนๆของแมนยูไนเต็ดน่ะก็กำลังหมดความอดทน แต่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพยายามอย่างเต็มที่แล้วในดีลนี้ ดังนั้นโปรดอดใจรอ เพราะว่าสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังมั่นใจมากว่าพวกเขาจะทำสำเร็จในดีลนี้ ยังอยู่กับเรื่องราวของไบรอัน เอมเบอโมนะครับมาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของฟิลใจผู้อำนวยการกีฬาของทีมผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดที่เปิดเผยผ่านทาง BBC สื่อชั้นนำของอังกฤษว่าดีลของไบรอัน เอมเบอโมที่จะย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงไม่มีความคืบหน้ามากนะครับและมันก็ยังมีโอกาสที่แข้งทีมชาติแคเมรูนเนี่ยจะอยู่กับพวกเขาต่อไปด้วยเช่นกันในซีซั่นหน้าโดยกับเรื่องนี้ครับฟิลใจได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า จนถึงตอนนี้ผมก็ยังพูดได้ว่ามันก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากนัก และก็มีความเป็นไปได้ที่ปีหน้าเอมเบอโมจะยังเป็นนักเตะของเบรนท์ฟอร์ดหากเราตกลงกันว่าเขาจะอยู่ต่อเอมเบอโมเพิ่งจะมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเราก็คาดหวังไว้ว่าจะมีความสนใจครั้งใหญ่ในตัวเขา แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง ความต้องการส่วนตัวของเอมเบอโมถูกเผยแพร่เป็นวงกว้างแล้ว เขามีไอเดียของตัวเองเกี่ยวกับจุดหมายต่อไปในอาชีพของเขา เอมเบอโมมีสิทธิ์เต็มที่สำหรับการจะทำแบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันตามที่ผมเข้าใจก็คือ เขาเองก็ยังจะมีความสุขนะหากจำเป็นต้องอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดต่อไปในซีซั่นหน้า หากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะปิดดีลนี้ นั่นคือทุกอย่างที่ผมสามารถพูดได้ณเวลานี้ หากว่าเราได้ข้อเสนอที่ไม่เหมาะสมทำไมเราต้องยอมรับกับข้อเสนอแบบนั้นล่ะ ทุกสโมสรจะบอกคุณแบบนั้นแหละและสำหรับไบรอัน เอมเบอโมผมจะบอกว่าเขาน่าอาจจะเป็นนักเตะที่ดีสุดของเราแล้วด้วย และการที่เราจะเก็บนักเตะแบบนี้ไว้กับทีมต่อไป มันก็ไม่เคยจะสร้างความเสียหายให้กับเราอยู่แล้ว ทั้งนี้สำหรับดีลของไบรอัน เอมเบอโมครับ อย่างที่เราทราบกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการยื่นข้อเสนอซื้อตัวเขาไปแล้วถึง 2 รอบ ข้อเสนอแรกกับจำนวนเงิน 55 ล้านปอนด์และกับข้อเสนอครั้งที่ 2 62.5 ล้านปอนด์ก็ถูกปฏิเสธทั้งหมด ดังนั้นก็น่าติดตามครับว่าข้อเสนอครั้งที่ 3 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวว่าจะยื่นภายใน 1-2 วันนี้แหละ จะมีข้อเสนอมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ และทางเบรนท์ฟอร์ดจะตอบรับข้อเสนอนั้นหรือไม่ด้วยครับ มาต่อกันที่ข่าวลือกับไอแวนโชนี่อดีตกองหน้าจากเบรนท์ฟอร์ดและปัจจุบันเล่นอยู่กับสโมสรอัลอาลีในซาอุดิอาระเบีย โดยที่สื่อของอังกฤษอย่าง The Daily Express ซึ่งเป็นสื่อ tier ล่างๆของอังกฤษนะครับได้ออกมาเล่นข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังต้องการกองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีมนั้นกำลังเจรจาเพื่อดึงตัวไอแวนโชนี่กองหน้าวัย 29 ปีรายนี้กลับมาเล่นยังพรีเมียร์ลีกอีกครั้งครับหลังตัวนักเตะนายย้ายข้ามฟากไปเล่นยังซาอุดิอาระเบียกับอัลอาลีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวกว่า 40 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามครับกับข่าวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีน้ำหนักมากนักเพราะว่านอกจากจะเรื่องค่าตัวที่ไม่ถูกอย่างแน่นอนรวมถึงค่าเหนื่อยที่นักเตะก็รับสูงถึงหลัก 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่นั่นด้วยดังนั้นกับดีลนี้ครับโอกาสถือว่ามีน้อยมากและอาจจะเป็นแค่การสร้างสีสันในช่วงตลาดนักเตะของเราเท่านั้นเอง มากันที่ข่าวลือกับทีมในซาอุดิอาระเบียนะครับคราวนี้เป็นข่าวลือร่วมกับจอห์นดูรานกองหน้าวัย 21 ปีของทางอัลนาเซอร์ที่ก็เพิ่งจะย้ายไปเล่นยังโปรลีกของซาอุดิอาระเบียได้แค่ปีเดียวก็เหมือนว่าเจ้าหนุ่มรายนี้จะเบื่อแล้วแล้วก็ได้แจ้งขอย้ายออกจากทีมซึ่งล่าสุดนะครับตัวนักเตะก็ได้ย้ายสมใจมาเล่นแบบยืมตัวกับเฟเนเบเช่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองด้วยกับดีลนี้ครับฟาบิซโอโรมาโนได้ออกมาระบุว่าก่อนที่ตัวของจอห์นดูรานจะตอบตกลงย้ายร่วมทีมเฟเนบาเช่นั้นทางอัลนาเซอร์ได้มีการติดต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อยื่นข้อเสนอให้ยืมนักเตะรายนี้มาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ทว่าทีมผีแดงของเราเนี่ยไม่ได้สนใจที่จะทำข้อเสนอด้วยซึ่งสาเหตุนั้นน่าจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยจำนวน 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่โรมาโนระบุว่าอัลนาเซอร์ต้องการจะให้แมนยูไนเต็ดนะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยแบบเต็มจำนวนระหว่างยืมตัวดาวเตะรายนี้ด้วยก่อนที่สุดท้ายนะครับจะเป็นทางเฟเนบาเช่ตอบรับข้อเสนอจากอัลนาเซอร์ที่จะจ่ายค่าเหนื่อยทั้งหมดของนักเตะและก็ได้ตัวจอห์นดูรานไปเล่นที่ตุรกีสมใจครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 1 กรกฎาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ